ซ้ายของเขามาเท้าซ้ายเท้าซ้ายมา
ขอจังหวะเร็วกว่านี้หน่อย
โอ้โห
แล้วแมวงูตัวนี้เขาโชว์ขนจักรแล้เขาโชว์ขนจักรแล้เขาดมขนจักรแล้เขา เขา
เออเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมียงูเมียงูโอ้ยเด็กเจ๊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 
เจ๊ เฮ้ย เจ๊เจ๊ทำเพื่อนผมอะไรเป็นแบบนี้เนี่ยผมแม่งไม่มันเลยแม่งมีอะไรเซอร์ไพรส์จริงๆเลยข้อข้อเงินคืน
ทำไมอะ โอ๊ย
ข้อเงินคืน
จะมาขอเงินคืนอะไรทั้งตัวเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มมา
เอาเอาหน่อยเอ้ยไม่ได้ เอาเอา
เอางี้ละกันเอางี้ละกัน
เอาเอายังไง
เอาเด็กเจ๊ไป
โอ้โห
เอาไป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 เออเอาไปเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เล่มเลย
มัน
เอาไปเถอะเพราะขัดดอกไปก่อน
ไปเถอะพี่
เฮ้ยไป
เราไปขุดทองกันดีกว่า
เฮ้ยนู่นไปดูพี่โชคดีว่า
เฮ้ยพี่โชค
บอกแล้วให้ดูเมียงูก่อนเมียงูสนุกมากเลย
พี่รู้ไหมเมียงูที่แท้จริงมันเป็นยังไง
เป็นยังไง
เมียงูที่พี่นัท พี่นัท พี่นัทครับ ขอจังหวัด เมียงูที่แท้จริงหน่อยครับ บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู ลูกได้คำได้อุ้ยลูกได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่เลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอ่ะอ่ะอ่ะ